จะได้ไหมปลาซิวนะ เป้าหมายเราปลาซิวนะ ปลาหมออีกแล้ว เป็นไงวะ โอ้ย ปลาดุกอีกแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนเช้าวันนี้นะครับ เมื่อวานฝนตกไล่เนาะ วันนี้ก็เลยมาดูว่าน้ำมันเริ่มลดหรือยัง เมื่อวานน้ำมันท่วมนะครับ 2 วันมาละ วันนี้ก็ลดลงมา แล้วก็ยังไม่ได้ทำรอบทำอะไรเลย เดี๋ยววันนี้เพิ่งมาตัดบวบนะครับ อุ้ย นี่ ตัดไว้ก่อน 4 ลูก ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวอันเนี้ยกลัวมันแก่ก่อนตอนเย็นเนาะ น่าจะเป็นกิโลแหละ ลูกเริ่มเลย อุ้ย นะ ลูกสวยมากนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ แล้วก็เย็นมาตัดอีกรอบนึง ตัดน้ำเลี้ยงมันก่อน เดี๋ยวมันแก่ ตรงนี้นะครับ มียอ นี่ เดี๋ยวเราจะทำยอกันนะครับ ผมก็ทำไม่เป็นหรอกนะ <laughs> แต่ว่าลองทำดูนะครับ ว่าเราจะทำเอง เมื่อก่อนเคยทำอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องขามันไม่เหมือนทางเหนือทางอีสานเนาะ เพราะว่าเราไม่มีไม้ไผ่ ผมก็ได้มาจากทางเหนืออยู่ มีอยู่ 3 ขาเอง อีกขาหนึ่งมันหาย ไอ้ขานั่นน่ะ เดี๋ยวเขาเรียกขายอนั่นน่ะ เนี่ยเห็นไหม มาจากพะเยาเลยนะเนี่ย ใช้ได้อยู่เลย เอามาเคยมาทำยอเมื่อก่อนแล้วมันยอนพังไปแล้วนะครับ แล้วหลายปีแล้ว ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไง แต่เหมือนกับว่า ยอนี่ผมซื้อมา 4 ศอกนะครับ เขาบอกว่าให้วัดความยาวของมันตามอันนี้นะ ตามมุมเฉียงมัน แต่ที่ผมซื้อมายาวเกินกว่า ผมซื้อมา 4 ศอก ทำไมมันได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย 100 กว่าบาทเองนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าไอ้ขานี่มันหายไปอันนึง กำลังตามหาอยู่ ไม่รู้อยู่ไหน หรืออยู่ในน้ำไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูนะครับ เดี๋ยวต้องหรือหาอะไรมาแทนเนาะ แต่ว่าต้องทำอะไรนะ กากบาทมันอะเดี๋ยวจะใช้ท่อ PVC เดี๋ยวลองดูนะครับ หาก่อน หาวัตถุดิบกันนะครับ ไม่ใช่วัตถุดิบดิ หาวัสดุ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเจอท่อ เดี๋ยวผมจะเอามาทำดูนะครับ กับไอ้ด้ามมันอะ คันมันเดี๋ยว ไม้เยอะแยะ ไม้ไผ่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไป ลุยกัน ยุงก็เยอะ กะเอานะครับ อันนี้ผมจะทำที่ใส่มัน ที่ใส่ไม้อะ ไม้ขามันอะ นี่ แบบนี้เนาะ ลองดู ลองดู ปลาซิวเยอะครับ เยอะมาก ลองดู ขาก่อน หรืออาจจะต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ มันจะได้กันไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ หาไม่ได้ครับ มีแต่แบบนี้ไม่รู้ใช้ได้เปล่านะ อันนี้มันอ่อนหน่อย ของไม้มันอ่อนนะครับ ลองดูแล้วกัน หินมัดเนาะ เอาเลยพี่ ให้ตกท้องช้างนะครับ มันได้แล้วตอนนี้ หาอะไรมามัดก่อน จะได้ไหมปลาซิวนะ เป้าหมายเราปลาซิวนะ สงสัยไม่เห็น คราบมันขาวหรือเปล่า ต้องน้ำขุ่นๆเนาะ รอฝนตกตอนเที่ยงนะครับ เอาตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าปลาซิวจะได้ไหม ปลาซิวเยอะมากนะ อยู่แยบๆ ปลาซิวทั้งนั้นเลย ปลาซิวปลากีเดิด แต่มันสีอันนี้หน่อยเนาะ สีมันจะขาวๆ มันอาจจะมองเห็น วันที่น้ำท่วมน้ำมันไหลอะ ปลาซิวเยอะมาก วันนี้เราถือว่าเทสก่อนนะครับ เดี๋ยวหาตกปลากันด้วยนะครับ ตกปลานิลไม่กินมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่กินเอาเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ได้แต่ปลาดุก เมื่อวานตกก็ได้ปลาหมอตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ฝนก็ไล่ วันนี้ลองตกหน้าดิน เหยื่อไส้เดือนนะครับ ลองตกหน้าดินดู เนี่ย ตะขอเดียวนี่แหละ อยากได้ปลานิลนะ ไม่ได้เลย มันเยอะ ผูกเบ็ดใหม่นะครับ ลองใช้เบ็ดทุ่นดูนะ ใต้ดินรู้สึกว่ามันเงียบๆ เลยใช้ทุ่นดูนะครับ ปลารู้สึกว่ามันจะหากินข้างบนแล้วตอนนี้เนาะ ไม่ใช่เบ็ดทุ่นหรอก ระหว่างรอ เมื่อวานผมใส่ตุ้มไปอันนึงที่ว่าได้เหยื่อสูตรอะไรอะ ล่อปลาอะไรเขาอะ หมักหอย ลองมาใส่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าปลาเข้าจริงเปล่านะ เมื่อวานฝนไล่ด้วย ฟ้าก็ลง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ได้ผลจริงเปล่า ปลากระดีเต็มเลย มีแต่ปลากระดี โอ้ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับวันนี้ เอา ทุ่นหาย โอ้ ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอคือเยอะแท้ ตัวใหญ่ด้วยนะ ดู ปลาหมอตัวเบ้อเริ่มเลย อยากได้ปลานิลนะ ปลานิล อยากได้ปลานิลจัง เอาแล้ว จมแล้ว จมแล้ว โอ้ ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอทั้งนั้นเลย วะ หมานๆ ก่อน เอา ได้ปลาหมอ ปลานิลไปไหนหมดนี่ หายแซบปลานิล เอาแล้ว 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 ไปไหนแล้ว โอ้ หลุด โอ้ ปลาอะไรเนาะ ดู ดู พายน้ำเต็มเลย จมเลยนะ เอา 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 ปลาหมออีกแล้ว เยอะแท้ ปลาหมออาละวาดครับ โอ้ ปลาหมออาละวาดจริง สามตัวแล้วเนี่ย เอ๊ะ ปลานิลตั้งเยอะไปไหนหมดฮะ ปลานิลเยอะมากเลย หายหมดเลย หมอก็หมอเว้ย เอาไว้ก่อน ค่อยคัดกันครับ เอาอีกแล้ว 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 เอา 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 อุ้ย ปลาดุก โอ้ ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ย ปลานิลไปไหนหมดนี่ ปลานิลมีเป็นร้อยเป็นพันไม่กินเบ็ดเฮ้ย กลืนอีกหรือเปล่า หมาน หมาน แต่ปลาดุกปลาหมอเว้ย เอ๊ะ ปลานิลหายไปไหนหมดเนี่ย ปลาหายหมดเลย ปลานิลไม่กินเบ็ดเลย ผมว่าฝนจะตกหนักนะนี่ ตอนเที่ยงนี่ดู พยากรณ์นี่ ปลานิลกระโดดหยองๆ นี่ เดี๋ยวเที่ยงบ่ายโมงนี่ตกหนักแน่นอนครับ ไม่รู้จริงเปล่านะ แดดร่มหน่อยนะครับ ก็เอาผักตบขึ้นนะครับ เดี๋ยวพยายามจะเอาขึ้นให้เยอะๆ หน่อย ก็ที่ว่านะครับ สับไว้แล้วเดี๋ยวจะเพาะเชื้อเห็ดฟางเนาะ เห็ดฟางเชื้อยังไม่มาเลย เอาขึ้นไว้รอก่อน แล้วก็แหวกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ เนี่ย โอ้โห ปลามันมาละ มาละ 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 ดูดิว่า จะกินเบ็ดไหม ไม่กินนานแล้วนะ เมื่อเช้าได้ปลาดุกสองตัวเนาะ ปลาหมอ ปลาหมออยู่สามตัว ตอนนี้เราอยากดูปลานิลนะครับ ลองดูก่อนว่ามีโอกาสไหมตรงนี้เนาะ ลุ้นกันครับตรงนี้ แหวกแล้วลองเอาอาหารมาอ่อยเหยื่อดูนะ ล่อมันมา เอาละครับ ลากแล้ว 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 โอ้ ปลานี่แหละที่รอคอย ปลานี่แหละ หาปลานิลตั้งนาน กว่าจะได้ จะค่ำแล้ว โอ้ ไม่กินเหยื่อนานแล้วปลานิล ตัวพอได้เลยครับ
ปลาดุกเหรอ
ปลานิล ปลาดุกได้ไปสามสี่ห้าตัวอยู่นั่น สามตัว
สอน สอน
ปลาร้องดังมากเลย โห อย่างไวเลย แป๊บเดียวเอง แรงสุดๆ เลยครับ ปลาก็ลากทุ่นไปไหนไม่รู้ เผลอไปตัดหัวแป๊บเดียว ปลาหมอ ตัวเบ้อเริ่มเลยปลาหมอ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ กลืนเบ็ดด้วยมั้งนี่ ว่าแล้วกลืนเบ็ด โอ้ กลืนเบ็ดไปแล้ว โอ้ โอ้ ตกปลานิลไม่ได้เลย ปลาหมอละ ฟ้าก็หึ่มๆ เลยนะครับ ลองดูอีกทีดิ มีไหม โอ้ ปลากระดี่เต็มเลย เห็นไหม โอ้ ไว้ก่อน รอน้ำหลาก เดี๋ยวเรารอน้ำหลากนะครับ น้ำหลาก เดี๋ยวฝนกำลัง อุ้ย ฟ้าแลบ ไป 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 ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ ผลงานนะครับวันนี้ ตอนนี้ฟ้าแรงมากนะ ฝนตกด้วย ปลาหมอ ปลาดุก แต่ว่าตายตัวนึงออกแล้วนะครับ ปลาหมอและปลานิล ปลาดุก เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าทำเมนูอะไร แต่ปลาดุกผมก็ปล่อยไปนะครับ เพราะผมไม่กินปลาดุก ไว้ก่อน ตอนนี้ต้องหลบฝนก่อน นี่ เป็นไงวะ โอ้ย ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกตัวแล้วครับ โอ้ ไปหลบฝนก่อน แค่นี้ก่อนครับ ฟ้าแรงมาก ฝนมาแรงด้วย